แล้วบาลาอัมก็เงยหน้าขึ้นเห็นอิสราเอลนะคะพี่น้องในเต็นท์ของเขาเป็นเผ่าๆและวิญญาณพระเจ้าก็สวมทับผู้เผยพระวจนะของพระเจ้าเขาก็ประกาศคำเผยพระวจนะออกมาอีกเป็นครั้งที่3บอกว่า คำเผยพระวจนะของอับราฮัมบุตรชายของเปโอและคำเผยพระวจนะของชาย ผู้ที่ซึ่งดวงตาเปิดออก ในที่สุด เพื่อมองเห็นความตั้งใจและแผนการของพระเจ้าอย่างชัดเจน อาเมน คำพยากรณ์คำเผยนี้ ไม่ถูกปิดบัง โอ้ยาโคบเอ๋ย เต็นท์ของเจ้างามยิ่งนัก และพลับพลาของเจ้าก็งามโอ่อ่าตระการตา โอ้อิสราเอลเอ๋ย หุบเขาของเจ้าก็ทอดยาวออกไปดุจสวนน้ำ ข้างแม่น้ำพี่น้องให้เราจินตนาการว่าเราเป็นอิสราเอล เนาะพระเจ้ากำลังอวยพรเราในข้อนี้ให้เราคิดว่าเราเป็นชนชาติของพระเจ้าและพระเจ้ากำลังอวยพรเราและให้เรากินพระวจนะคำของพระองค์เข้าไปสูดพระวิญญาณเข้าไปสูดลมของพระวิญญาณเข้าไปนะคะพี่น้องและเราก็เชื่อ โอ้ยาโคบเอ๋ยเต็นท์ของเจ้างามยิ่งนักและพลับพลาของเจ้าก็งามโอ้อิสราเอลเอ๋ย หุบเขาของเจ้าทอดยาวไปดุจสวนข้างแม่น้ำคือแบบ เกิดผลตลอดฤดูกาลเพราะอยู่ข้างแม่น้ำต้นไม้ที่อยู่ข้างแม่น้ำพี่น้องก็จะได้รับความชุ่มชื่นจากแม่น้ำก็จะเกิดผลไม่จำเป็นต้องรอให้คนมารดน้ำเพราะว่าปลูกตัวเองอยู่ใกล้แม่น้ำ อาเมนเราต้องเป็นคนที่เอาตัวเราเนี่ยไปใกล้ๆแม่น้ำแห่งชีวิตของพระเจ้านะคะพี่น้องเพื่อที่เราจะได้รับการรดน้ำพรวนดินเลี้ยงรากของเราจากแหล่งน้ำแห่งชีวิตนั่นก็คือองค์พระเยซูคริสต์อาเมน ดุจต้นกฤษณาที่องค์พระผู้เป็นเจ้าปลูกไว้ ดุจต้นสนสีดาที่อยู่ข้างแม่น้ำมากหลาย น้ำคือพรอันยิ่งใหญ่ที่ไหลจากถังของเขาพี่น้องเพราะในภาษาอังกฤษเนี่ยคำว่าถังเนี่ยมีตัว S เติมท้ายก็คือแบบถังหลายใบเลยอะ และเชื้อชาติของเขาจะมีชีวิตอยู่ใกล้แม่น้ำหลากหลาย และกษัตริย์ของเขาจะสูงขึ้น และอาณาจักรของเขาจะได้รับการยกย่อง พระเจ้านำอิสราเอลออกจากเมืองอียิปต์พระเจ้าเนี่ยนำเราออกจากถิ่นทุรกันดาร แล้วเราเนี่ยอิสราเอลมีกำลังดุจวัวป่าพี่น้องเราก็มีกำลังดุจวัวป่า เขาจะทำลายชาติคนต่างชาติศัตรูของเขา ท่านจะทำลายศัตรูของท่านไม่ใช่ด้วยกำลังของท่านแต่เพราะว่าท่านนมัสการพระเจ้าพระเจ้าเป็นกำลังของท่านพระเจ้าจะต่อสู้ศัตรูท่านแทนท่านอาเมน และจะบดขยี้กระดูกจากอียิปต์ พี่น้องพระเจ้าไม่ใช่แค่จะต่อสู้พระเจ้าจะบดขยี้ มารที่ทำลายลักฆ่าและทำลายชีวิตของเรานะคะพี่น้อง เราต่อสู้มารไม่ได้อยู่แล้วด้วยกำลังของเราพระเจ้าเท่านั้นที่ชนะมารนะคะพี่น้องและอิสราเอลจะมีกำลังดุจวัวป่าเขาจะทำลายชาติคนต่างชาติศัตรูของเขาและ บดขยี้พวกเขาเป็นชิ้นๆอาเมนและทำลายพวกเขาด้วยลูกธนูของเขาเองเขาจะหมอบลง คือแบบคนที่พึ่งพาพระเจ้านมัสการพระเจ้ารักพระเจ้าสุดจิตสุดใจสุดกำลังและสุดความคิด ไม่ต้องทำอะไรพี่น้องวันๆนอนนมัสการพระเจ้า อธิษฐานอยู่ในนิเวศกับพระเจ้าได้รับสติปัญญาได้รับกำลังจากพระเจ้าทำอะไรก็เกิดผลเพราะอะไรเพราะพี่น้อง เพราะพระเจ้าเป็นที่ลี้ภัยเป็น เกราะป้องกันเป็นผู้นำเป็นผู้เลี้ยงเป็นสติปัญญาเป็นเรี่ยวแรงและเป็นกำลังเป็นผู้ต่อสู้แทนเราอาเมนฮาเลลูยา เขานอนลงดุจเสือตัวผู้และดุจเสือตัวเมียใครเล่าจะกล้าปลุกเขาผู้ที่อวยพรเขาโดยพระเจ้าก็ได้รับการอวยพรและผู้ที่สาปแช่งเขาโดยพระเจ้าก็ถูกสาปแช่งพี่น้องหมายความว่าอะไรผู้ที่อวยพรเจ้า โดยพระเจ้าก็ได้รับการอวยพรและผู้ที่สาปแช่งเจ้าโดยพระเจ้าก็ถูกสาปแช่งหมายถึงว่าความว่าอะไรพี่น้องถ้ามีพระเจ้าใช้ผู้รับใช้ของพระองค์อวยพรท่านท่าน ก็ได้รับพรเพราะว่าพระเจ้าใช้เขามาอวยพรท่าน แต่ถ้าเขาใช้นามพระเจ้ามาสาปแช่งชีวิตของท่านแต่ท่านไม่ได้ทำสิ่งใดผิดต่อสายพระเนตรพระเจ้าท่านดำเนินชีวิตอยู่ในความชอบธรรมอยู่ในความเชื่ออยู่ในความรักอยู่ในความบริสุทธิ์กับพระเจ้า พี่น้อง ผู้นั้นที่เขาใช้นามของพระเจ้าโดยผิดพระประสงค์ของพระเจ้าก็ถูกสาปแช่ง สรรเสริญพระ